ประวัติความเป็นมาของพระชัยไตรภพ หลวงพ่อเกษม เขมโก สร้างโดยพระทรงชัยสิริปัญโญ เป็นพระกิ่งพระชัยวัฒน์รุ่นแรกที่หลวงพ่อเกษมเททองด้วยตัวท่านเองที่สุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลังจากตกแต่งองค์พระเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อได้ปลุกเสกพร้อมกันเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นพระเทหล่อตามสูตรโบราณ จำนวนสร้างพระชัยไตรภพประมาณ เจ็ดร้อย องค์เท่านั้น เนื่องจากเบ้าหลอมชำรุด ทำให้ค่านิยมของพระชัยสูงกว่าพระกิ่ง สำหรับพระชัยรุ่นนี้ลูกศิษย์สายท่านเจ้าคุณนอให้ความสนใจกันมาก เนื่องจากใต้ฐานได้บรรจุปัฐวีธาตุของท่านไว้ด้วย ซึ่งสมัยนั้นพระคณาจารย์ที่สามารถอธิษฐานจิตปัฐวีธาตุมีน้อย พระรุ่นนี้สร้างเฉพาะเนื้อนวโลหะเท่านั้น พระชัยไตรภพตอกโค้ดรูปน้ำเต้าหนึ่งจุด และอุดใต้ฐานด้วยตะกั่ว บางองค์อุดด้วยทองแดง สำหรับใครที่มีพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยม แบบที่เราเอามานำเสนอให้ได้รับชม อยากที่จะปล่อยเช่าก็สามารถติดต่อทางช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ หรือใครที่อยากจะต้องการเช่าหาก็สามารถติดตามได้ทางไลฟ์สด แบ่งปันพระแท้กับโทนบางแค ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางเพจโทนบางแค FC